สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็จะพาทุกคนนะคะไปกินมื้อเที่ยงที่ไต้หวันกันค่ะ มื้อเที่ยงของเราวันนี้ก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวไต้หวันค่ะ หนูก็ไม่รู้ว่ามันคือก๋วยเตี๋ยวหรือเปล่า แต่ว่ามันมีเส้นแล้วก็มีน้ำซุปแล้วก็มีเครื่องเคียงเหมือนกันค่ะ อันนี้ก็คือคุณลุงนำเที่ยวของเรานะคะ พูดไทยเก่งมากๆเลย เป็นคนสื่อสารภาษาจีนให้พวกเราด้วย ก่อนอาหารจะมานะคะ เราก็ได้ไปซื้อปลาหมึกมากินกันค่ะทุกคน ปลาหมึกอันนี้เราซื้อมาจากที่อื่นนะคะ หนูบอกไว้ก่อนค่ะ จะบอกว่าคนไทยเป็นคนทำให้นะคะ น้ำจิ้มถึงแบบแซ่บมากๆ อืม อร่อยจะบอกว่ามันอร่อยมากๆเลยค่ะทุกคนปลาหมึกที่เราซื้อมาแทแดนก๋วยเตี๋ยวของเราก็ได้มาแล้วค่ะทุกคน นี่หนูก็เลยกินก่อนเลยเพราะว่าหิวมากก๋วยเตี๋ยวก็คืออร่อยสมกับการรอมากๆเลยค่ะ ลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย